คำสอนนะครับ โดยท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ เครดิตจากสื่อโซเชียลนะครับ ผิดว่าทำดีต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกคือทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ เข้าใจผิดว่าดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเราไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา เข้าใจผิดว่าให้อะไรใครต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือการให้คือยินดีเสียสละให้แล้วคาดหวัง ไม่ใช่การให้อ้างบุญคุณไม่ได้ เข้าใจผิดว่าแก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกคือแก่แล้วต้องยิ่งสำนึกทำชั่วไม่ได้ เวลาเหลือน้อยแล้ว เข้าใจผิดว่าต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกคือความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ เข้าใจผิดว่าความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด เราสำคัญที่สุด ที่ถูกคือไม่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เข้าใจผิดว่าเข้าวัดใจสงบ ที่ถูกคือวัดอยู่ในใจ ใจสงบ เข้าใจผิดว่าความสบายเลือกได้ ที่ถูกคือเกิดมาก็ทุกข์แล้ว มันเลือกไม่ได้ ไม่มีใครสบายตลอดชาติ เข้าใจผิดว่าสิ่งของคนของเราตัวตนของเราเราต้องยึดไว้รักษาไว้ ที่ถูกคือไม่มีอะไรหรือใครต้องให้ยึด ต้องรักษาทุกอย่างไม่ใช่ของเราและที่สุดแล้วก็ไม่มี มีความสุขกันมากๆทุกคนนะครับ เครดิตจากสื่อโซเชียลครับ ความรู้ดีๆ ความสามัญสำนึกดีๆ มีให้กันเสมอครับ ขอบคุณครับ